ครั้งแรกในไทย เบเยอร์ คิกออฟ ร่วมสร้างอาคารต้นแบบในเขตกรุงเทพให้เย็นขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้วยสีทาภายในที่มีคุณสมบัติสะท้อนความร้อนสูงและหน่วงไฟในตัว พร้อมยกระดับคุณสมบัติสีหน่วงไฟ ด้วยนวัตกรรมจากขยะอาหาร สร้างโรงเรียนปลอดภัยต้นแบบเพื่อสังคม บริษัทเบเยอร์จำกัดผู้นำด้านนวัตกรรมสีรักโลก เดินหน้ายกระดับมาตรฐานอาคารปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เปิดตัวโครงการโรงเรียนปลอดภัยห่างไกลอัคคีภัยด้วยนวัตกรรมจากขยะอาหาร ณ ศูนย์เด็กปฐมวัยเมอร์ซี่คลองเตย ร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและเอกชน หัวใจของโครงการนี้คือการต่อยอดโดยผนึกกำลังขยะอาหาร จากเปลือกหอยนางรมสู่สารชีวภาพหน่วงไฟ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันอัคคีภัยกับผลิตภัณฑ์เบเยอร์คูลออลพาร์ทฟอร์อินเทเรียสีทาภายในระดับพรีเมียมที่มีคุณสมบัติโดดเด่นทางด้านการสะท้อนความร้อนและคุณสมบัติหน่วงไฟ เพื่อลดความเสี่ยงอัคคีภัยในแหล่งชุมชนค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันความภาคภูมิใจของเบเยอร์นะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับทั้งกทมแล้วก็ศูนย์เลี้ยงเด็กเล็กนะครับแล้วก็เป็นความร่วมมือกับทาง NECTEC ด้วยแล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากทางสวทชนะครับในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่นำเอาเศษขยะนะครับจากโรงแรมมาริออทเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเศษขยะของเปลือกหอยซึ่งเราทุกคนทราบดีอยู่นะครับว่าเปลือกหอยเหล่านี้หลังจากที่เรารับประทานเสร็จแล้วมันไม่ได้ไปไหนครับมันถูกเอาไปฝังกลบซึ่งฝังกลบเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดก๊าซมีเทนนะทำให้เกิด greenhouse gas ทำให้โลกร้อนได้แต่ณวันนี้เองนะครับนวัตกรรมของ NECTEC มาผสมผสานกับนวัตกรรมของสีเบเยอร์คูลเนี่ยนะครับสามารถนำเอาขยะเหล่านั้นเนี่ยกลับมาแล้วมาสร้างเป็นสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ให้กับน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนวันนี้ได้ก็คือคุณสมบัติในการหน่วงไฟซึ่งเดิมปกติของสีเบเยอร์คูลของเราเนี่ยมีคุณสมบัติ ในการหน่วงไฟอยู่แล้วหลังจากที่เราทาไปในตัวอาคารภายในนี่นะครับตัวสีเองเนี่ยเมื่อได้รับการ อยู่ในเกิดเหตุหรืออุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่เนี่ยตัวมันเองจะไม่ลามไฟแต่เมื่อเราสามารถเพิ่มด้วยนวัตกรรมที่มาจากตัวแคลเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟตตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่งสถาบันทาง NECTEC เป็นคนคิดค้นขึ้นมาจากเปลือกหอยที่เป็นเศษวัสดุหรือเป็นขยะธรรมชาติเหล่านี้ก็สามารถทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการหน่วงไฟเพิ่มขึ้นได้อีก และนวัตกรรมเหล่านั้นมารวมกันแล้วก็มาถูกใช้เป็นสีที่มาทาสร้างความสวยงามสร้างบรรยากาศดีๆสร้างทัศนวิสัยดีๆให้กับน้องๆที่เรียนอยู่ในห้องเรียน ถามว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมันดีกับแค่น้องๆอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับสีที่มีการหน่วงไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ในการใช้ในสาธารณประโยชน์หลายๆที่ไม่ว่าเป็นที่ Public Place หรือ Commercial Place ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลโรงแรมหรือสถาน สรรพสินค้าหรือที่ต่างๆที่เป็นสรรพสินค้าชั้นนำนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัตินี้ในการสเปคอยู่แล้วว่าในทุกๆที่ที่มีการให้ชุมชนอยู่เนี่ยจะต้องมองแล้วก็หาคุณสมบัติในเรื่องของการหน่วงไฟเพื่อมีเวลาเพียงพอให้กับผู้อยู่อาศัยหรือผู้ที่เข้าไปใช้สถานที่เนี่ยครับอพยพออกมาได้นะครับนอกเหนือจากความสวยงามของสีที่มันสามารถให้แล้วตัวสีเบเยอร์คูลนี่เองนำเอาคุณสมบัตินี้มาผสมผสานไว้แล้วด้วยนะครับฉะนั้นก็อยากจะเรียนนะครับว่า ในหลายๆอย่างณวันนี้ นวัตกรรมของเบเยอร์ที่เราไปถึงจุดที่เป็นปณิธานของเราทุกๆอย่างมันทำให้เกิดการสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในเวลาเดียวกันสร้างระบบนิเวศที่ดีแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกันแล้วก็จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงกิจกรรมในวันนี้นะครับว่าเบเยอร์เราทำเพื่อสังคมนะครับแล้วก็เพื่อน้องๆแล้วก็มีการจับมือกับพันธมิตรอีกหลากหลายจริงๆก็ ขอเรียนเชิญนะครับว่าถ้าใครพันธมิตรท่านใดที่มีโอกาสหรือมีไอเดียต่างๆเนี่ย เบเยอร์เรามีศูนย์นวัตกรรมเพื่อการสร้างนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราสามารถมาทำโปรเจกต์ร่วมกันได้แล้วพัฒนาสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติไทยแล้วก็สามารถทำให้ลดโลกร้อนไปในเวลาเดียวกันด้วยวันนี้ก็ถือว่าเป็น เกียรติอันสูงสุดของเบเยอร์นะครับต้องขอบคุณทุกคนมากครับ